ฉันหวังว่าไม่มีใครยุ่งกับล็อกเกอร์ของฉันนะ
What?
แปลกจัง ฉันสงสัยว่ามันคืออะไรนะ มาดูกันเถอะ
What?
ตู้เซฟเหรอ ไม่ใช่แค่หนึ่งนะ แต่มีสามเลย มาดูกันเถอะว่าอะไรอยู่ข้างใน ไม่นะ เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างสว่างจ้าออกมา ไม่นะ หยุด สาวๆ เธอลากเราเข้ามาใน challenge งั้นฉันเป็นคนแรกที่จะเปิดตู้เซฟ เจ๋งจัง ฉันได้มิลค์เชคสนิเกอร์ แต่ฉันจะดื่มมันยังไงล่ะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า เธอก็แค่ต้องเปิดจุกไง ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะ ให้ฉันลองได้สิ แน่นอนว่าไม่ นี่มันของฉัน ของฉันจะดื่มคนเดียว อีกอย่างมันก็อร่อยสุดๆ ของอร่อยต้องเป็นของฉันเท่านั้น ตะกละ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าของอร่อยจะเป็นยังไง ถ้ามันอร่อยมากก็เอาล้างหน้าไปเลยสิ เธอทำอะไรลงไป มันหมดแล้ว
Oh my god.
งั้นก็หมายความว่าฉันไม่มีอะไรให้เหลือให้ดื่มแล้ว นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ถึงเวลาฉันเปิดตู้เซฟ ปลาเหรอ ทำไมคนอื่นถึงได้เครื่องดื่มแต่ฉันได้ปลา ทั้งน่าขยะแขยงและยังเหม็นอีกด้วย เอามันออกไปไกลๆเลย รีบกินเร็วๆเข้าก่อนที่ห้องนี้จะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวปลา ฉันจะอ้วก มันเป็นความผิดของเธอนะ โอ้น่าเสียใจสุดๆ ไม่ ฉันกินปลาทั้งตัวไม่ไหว แต่เธอต้องกิน โอ้ก็ได้ ว้าว แค่มองฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว
You. Oh my god.
น่าขยะแขยง ทำไมพวกเธอถึงให้ฉันกินมัน รีบเอามันออกไปจากฉันนะ เธอหัวเราะอะไรอยู่ รีบเปิดตู้เซฟของเธอดีกว่า
What?
เห็นด้วย ถึงเวลาแล้ว แต่นี่เองเหรอ แค่ลูกกวาดสกิทเทิลอันเดียวเองนะ มันต้องอร่อยแน่ๆ ก็แค่ลูกกวาดธรรมดา แปลกจัง ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ สาวๆ ฉันเป็นโรคสกิทเทิล ตอนเด็กๆ ฉันฝันอยากปล่อยแบบนี้มาตลอดเลย เจ๋ง ตอนนี้ฉันก็มีลูกกวาดออกมานะไม่ถ้วนเลย ขอฉันลองบ้างได้ไหม แน่นอน อร่อย เคสเธอก็อยากได้สักอันไหม ไม่ละมันน่าขยะแขยงจะตาย เจ๋ง นี่เป็นโลกเดียวกันเลย
Awesome!
เคสเธอก็ลองบ้างสิ
Come on!
เอิมไม่ละน่าขยะแขยงจะตาย เอาละงั้นรอบที่สองฉันจะเป็นคนเปิดตู้เซฟก่อน น่าทึ่งสุดๆ ฉันไม่เคยเห็น Pop It หลายอันแบบนี้มาก่อนเลย และยังไม่ธรรมดาอีกด้วย มันคือเยลลี่ สาวๆพวกเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม ไม่อะ แล้วมันอร่อยไหม แน่นอน อร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยจนฉันอยากกิน Pop It ทุกอันให้หมดเร็วๆเลย โอ้ใช่ ดูพวกเขาสิ ใช่ ฉันก็อยากกัดสักคำ ฉันว่าเคทคงไม่ว่าถ้าเรากิน Pop It ที่เหลือของเธอ ฉันว่าเธอไม่ว่าหรอก หยุดนะ ว่าสิ อย่าแม้แต่คิดจะเตะของฉันนะ ทั้งหมดมันเป็นของฉัน
Okay.
เอาละมาดูกันว่าฉันได้อะไร อ่ะฉันคิดว่าไม่รู้ดีกว่า
Wait a minute.
ฉันกลัวไส้เดือนยิ่งกว่าใครในโลกเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้นะ เธอเหรอ ฉันต่างหากทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ เอาตัวนั้นขยะออกไปจากฉันสักที เอาล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆจะช่วยเคทได้ ขอบคุณพระเจ้าเขายังชั่ว เอาไม่นะ ยังมีไส้เดือนเหลืออีกตัวหนึ่ง ไหน อยู่ที่ไหน ใกล้กับปากเธอเลย โอ้ฉันพลาดไปได้ยังไง แต่ไม่เป็นไร เคทปล่อยที่ดูดฝุ่นได้แล้วเลิกจูบมันได้แล้ว งานของฉันเสร็จแล้ว ฉันนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ว้าว เคทเธอน่าจะได้เห็นปากของเธอนะ ตอนนี้เธอดูเหมือนกบเลย <laughs> และเธอหัวเราะกับความเดือดร้อนของคนอื่นไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ดังนั้นต้องกินไส้เดือนให้หมด เธอทำมันลงไป ด้วยมันขยะแขยงสุดๆ เอาพวกมันออกไปนะอ่าใช่ มาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของเธอ งั้นฉันขอดูแป๊บ ว้าว นี่มันน้ำยาวิเศษ ฉันหวังว่าจะทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะ ความรู้สึกแปลกๆนี้อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วยฉันด้วย โอ้ฉันตัวเล็กลงมากเลย ดึงฉันขึ้นไปที
Okay, here we go.
น่ารักจัง ฉันอยากเอาเธอมาเลี้ยงเลย โอ้ว้าว ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก และมันก็มีข้อดีด้วย ตัวอย่างเช่น ตอนนี้ Pop It ของเคทก็เป็นแทมเบอรีนของฉัน โอ้เธอน่ารักจัง ฉันอยากจับเธออ่ะนั่นเจ็บนะ ดูสิ่งที่เธอทำกับนิ้วของฉันสิ เธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย เอาล่ะ เคทเธออยากดูมนุษย์จิ๋วสู้กับไส้เดือนมะ ฉันว่านั่นตื่นเต้นมากเลย เร็วเข้า เร็วเข้า จูลี่เราเชื่อในตัวเธอ ฉันหวังว่าเธอจะเอาตัวรอดนะ ใช่ สู้มัน ถีบมัน ถีบ ถีบ เย้ จูลี่ชนะอีกแล้ว จูลี่ยินดีด้วยนะ มันเท่มาก สาวๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากพวกเธอนะ ครั้งนี้จะมีอะไรรอฉันอยู่นะ เอาไม่นะ ฉันไม่กินเนื้อดิบๆแน่ๆสาวๆ
No, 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 please.
โทษทีนะ นี่มันเกินไป นี่จานสำหรับเธอ งั้นกินให้อร่อยนะ เธอใจร้ายมาก นี่มันไม่ใช่เนื้อ แต่เป็นหนังสติ๊กต่างหาก กัดให้ขาดยังเป็นไปไม่ได้เลย พอกันที ฉันพอแล้ว
Okay, here we go.
มีดและส้อมน่าจะช่วยเธอได้นะ งั้นก็กินให้อร่อยสิ โอ้ฉันว่าฉันหั่นมันแรงเกินไป อุ๊บตอนนี้ฉันก็กินจานได้เลย เอาล่ะ ฉันว่ามนุษย์เราคิดค้นการทำเนื้อให้สุกก่อนกินเพราะมีเหตุผล และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินดิบๆ แค่ชิ้นเดียวก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว ฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว จูลี่ เธอเปิดเซฟของเธอดีกว่า ก็ได้ มาดูกันสิ แล้วมันมีคาถาวิเศษรอฉันอยู่ข้างใน ว้าว ฉันสงสัยจังว่ามันทำอะไรได้ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ เธอก็แค่เหวี่ยงมันไงอ้าฉันกำลังถูกโจมตี ฉันว่าฉันรู้แล้ว เธอเกือบจะเผาฉันแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอที่เผาคนอื่นน่ะ มันเป็นเพราะคาถาวิเศษไม่ใช่ฉันสักหน่อย โอ้ และมันยังพร้อมทำร้ายฉันด้วย วางมันไว้บนโต๊ะเฉยๆดีกว่าก่อนที่มันจะเผาเรากันหมด เคทถึงเวลาที่เธอต้องเปิดเซฟแล้ว แน่นอน ฉันรอไม่ไหวแล้วจะดูว่าอะไรข้างใน ข้างในมีอะไรเหรอ ดูสิ มาลองกินไอศครีมอร่อยๆกัน เอามือออกไปนะ ฉันได้แค่ถังเดียวเอง แล้วมันก็ไม่ได้มีไอศครีมเยอะมากมาย และก็นะมันเป็นของฉัน ช้อนแบบนี้มันไม่เหมาะเลย ฉันต้องการอะไรที่ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็มาเริ่มกัน ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าไอศครีมในวันร้อนๆแบบนี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็ให้เราเลียหน่อยนะ ไม่ เก็บลิ้นของเธอไว้ในปากเลย ยายตะกะ
Wait a minute.
เคทเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแข็งไปแล้ว ใช่ ฉันรู้วิธีที่จะช่วยเธอจากหิมะกัดแล้วคาถาวิเศษช่วยได้
Thank you.
สาวๆ ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงถูกแช่แข็งตลอดไป และตอนนี้ฉันกำลังติดไฟ หยุดทีอ่ะนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะย่างเนื้อที่เหลือ แทนที่จะกินเนื้อสด จะได้กินเนื้อเคบับแสนอร่อย ฉันเริ่มจะหิวแล้วสิ เคสไฟของเธอช่วยได้เยอะเลย อร่อย ฉันทำเนื้อออกมาได้อร่อยสุดๆ ก็นะขอบคุณเคส ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าครั้งนี้มีอะไรรอฉันอยู่ ว้าว ทุกคนชอบนูเทลล่าไม่เว้นแต่ฉัน นี่ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาออกให้ อ๋อ นั่นเจ็บนะ เลิกปาฝาสักที ฉันไม่ทำอีกแล้ว และตอนนี้ฉันจะกินนูเทลล่าแสนอร่อย จูลี่ อย่าแม้แต่ฝันถึงช็อกโกแลตของฉันนะ และฉันก็ได้ลองชิมด้วย ทุกคนตะกะจริงๆ แต่จริงๆ ฉันยังไม่ได้ชิมเลย ดีจัง โอ้สาวๆ ฉันมีปัญหาแล้ว มือฉันติดอยู่ในโหล ช่วยฉันเอาออกที โอเค สำหรับเพื่อนทำไมจะไม่ได้ล่ะ แม้แต่คนคลี่ตะกะ แล้วเข้าขยับสิ เกือบจะหลุดแล้ว ในที่สุด โอ้ในโหลยังมีช็อกโกแลตเหลือเยอะเลย สำหรับพวกเรานะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะพวกเธอ ฉันนึกว่าฉันต้องใช้ชีวิตโดยที่มีมือติดอยู่ในโหล โอ้มันยังมีเหลืออยู่ด้วย เคสตาเธอเปิดเซฟแล้ว เออกลิ่นมันไม่ดีเลย โอ้ไม่นะ ก้อนชีสเหม็นกำลังรอฉันอยู่ข้างใน
Oh my god.
สาวๆนี่มันเกินกำลังของฉัน ฉันว่าฉันและจูลี่จะช่วยเธอเอง แน่นอน เราจะช่วยเอาชีสเข้าปากเธอ เออ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี สาวๆนี่มันน่าเสียเอียนมาก ฉัน ฉันจะอ้วกนะ จูลี่ แล้วอะไรอยู่ในตู้ของเธอล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้ ในที่สุดเราก็ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ว้าว สวยจัง ฉันชอบที่นี่ และนี่คือน้ำพุช็อกโกแลต พวกเธอพร้อมที่จะสู้เพื่อมันไหม ฉันขอเตือนพวกเธอว่ามันจะไม่ง่าย พวกเธอต้องเอามือไขว้หลังแบบนี้ ดีมาก เริ่มได้ดี ฉันจะจับเวลาและโชคดีนะทุกคน ก่อนอื่นต้องหยิบสีขึ้นมา มันไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิดเลย
What?
แต่ฉันทำได้ ตอนนี้ก็เริ่มสาดได้ เธอนี่อ่อนจัง เราเริ่มกันตั้งนานแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะตามพวกเธอให้ทัน
Hmm.
ฉันว่าฉันวาดได้ดีเลย มันดูกันว่ามีอาวาดไปถึงไหนแล้ว ตัวฐานพร้อมแล้วแต่ฉันไม่ชอบมันเลย มันดูแปลกๆ
Hmm.
ฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องวาดยังไงให้สวยๆ ฉันต้องใช้ปากกาเมจิก พวกเธอเห็น skill การเปิดฝาของฉันไหม ความคิดดีนี่มีอา ถ้าแบบนี้เธออาจจะชนะฉันได้
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจนนิเฟอร์ล้มลงไป ฉันก็แค่อยากเปิดฝาปากกาเมจิกของฉัน กันนะมีอาล้ำหน้าฉันไปอีกขั้นแล้ว เธอกำลังวาดน้ำพุสวยๆฉันจะทำยังไงดี ขนนกธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยได้ เอาไม่นะฉันกำลังจะจาม
Oh no!
ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปของฉัน มันเต็มไปด้วยสี เจนนิเฟอร์เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เคทเธอกำลังหัวเราะอะไรยะ เอานี่ไป มีอาทำไมเธอถึงพ่นสีใส่ฉันน่ะ นี่มันตลกสุดๆแต่ถ้าพ่นใส่งานของเธอยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เจนนิเฟอร์เธอมองอะไรน่ะ เธอก็อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม
What?
ฮ่าน่าจะถึงเวลาแล้ว ใช่โชคดีไป งั้นมาดูกันว่าพวกเธอวาดอะไร มีอาทำภาพของหนูพังฉันรู้ว่าครูต้องไม่ชอบแน่ๆ ฉันว่างานของฉันก็ไม่ได้รอดเท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นเพราะเจนนิเฟอร์ สาวๆพวกเธอทำให้ฉันผิดหวังมันแย่มาก ฉันมั่นใจว่าครูต้องชอบงานของฉัน เอาจริงๆไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเท่าไหร่ เอาล่ะเจนนิเฟอร์เธอชนะเอาน้ำพุไปเลยเยี่ยมรางวัลใหญ่เลย อิจฉาไปเถอะพวกเธอ ฉันอยากลองน้ำพุช็อกโกแลตมานานแล้วและตอนนี้ฝันก็เป็นจริง
Oh my god.
เราไม่ควรนั่งดูเฉยๆนะ ต้องขโมยช็อกโกแลตจากเธอ เร็วเข้าก่อนที่เธอจะกินมันหมดซะก่อน ความคิดบรรเจิดมากมีอา อร่อย เอ๊ะแล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด เราช่วยเธอกินน่ะสิ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันขอเสนอรางวัลถัดไปน่ารักใช่ไหม โอ้ใช่เจ้าหมาน้อย มานี่มาบัดดี้ โอ้ว้าวนี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆเราต้องวาดรูปอึเหรอ มีอาเธอฉลาดมากเก่งมาก
Okay.
ใช่ดูเหมือนจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่ฉันไม่อยากวาดมันเลย แต่ฉันจะพยายามดูก็ไม่มีทางเลือกนี่ อีกอย่างฉันว่ามันง่ายมาก ก็นะฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวหน่อยแล้ว ฉันว่าวาดด้วยเท้าเป็นความคิดที่ดีกว่าการวาดด้วยมือ กลิ่นเน่ามาจากไหนน่ะ อีมีอา เยี่ยมฉันกำจัดคู่แข่งไปได้แล้วหนึ่งคน ตอนนี้ก็เริ่มวาดรูปได้ นี่คือโอกาสที่ฉันจะเอาชนะเพิ่มขึ้นอีกทุกนาที แต่แค่เพิ่มความพยายามลงไปนิดหน่อย เออมีอาเริ่มวาดไปไกลแล้วแต่ฉันยังหยิบสีขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เย้หยิบได้สักที ฉันใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกที
What?
อ๋อ ฉันทำมันหลุด มันอยู่ไหนนะ ฉันอยากได้อันนี้ ช่างเถอะ งั้นฉันเลือกสีอื่นก็ได้ โอ้ยหยิบไม่ได้สักที อะไรกันเนี่ย มีอาเกือบจะเสร็จแล้ว เวลาหมดแล้ว หยุด งานของพวกเธออยู่ที่ไหนกันเอาไม่นะ ฉันยังวาดไม่ถึงไหนเลย ส่วนฉันวาดเสร็จแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ชอบมัน ดูธรรมดาธรรมดา มาดูกันว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง ฉันพยายามหนักมาก ฉันเห็นแล้ว ดีมากมีอา
Cool!
นี่มันกี่โมงแล้วนะ เหมือนฉันจะนอนมากเกินไป ถึงเวลาแล้วเหรอ เอาล่ะครูเห็นงานของทุกคนแล้ว และเคทแพ้ โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เป็นเพราะมีอา แล้วฉันจะกินอืดได้ยังไงกัน
Oh my god.
เย้น่าเสียเอียนสุดๆ ฉันไม่อยากกินเลย
Wait a minute.
โอ้หวานจัง นี่มันช็อกโกแลต ให้ฉันกินทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ อร่อย เออจะทำอะไรนะ พอได้แล้ว เธอไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน ฉันรู้สึกจะอ้วก หันหน้าหนีดีกว่า บางทีเธออาจจะอยากลองก็ได้ ตามใจ และนี่คือเจ้าตัวน่ารักอีกตัว ขนปุยน่ารักจัง นั่งลงเจ้าตัวน้อย เราคงต้องรออีกหน่อย ให้สาวๆได้เริ่มทำงานกัน และก็นะ พวกเขาต้องวาดลงบนหน้าของตัวเอง เริ่มได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้เราเกิดมาคู่กัน ฉันว่าแต่งหน้าเหมือนแมวต้องเข้ากับฉันสุดๆ
Okay.
สีขาวไม่มีประโยชน์เลย ใช้สีน้ำเงินดีกว่า เห็นไหมสดใสสุดๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็แต่งตา เธอทำได้ดีมาก ฉันหวังว่ามันจะเข้ากับฉันเหมือนกัน
Awesome!
พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอก ดูนี่ซะก่อน ฉันจะใช้กระจกช่วยในการวาดรูป ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แน่นอน ก็ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว เจนนิเฟอร์เป็นไงบ้าง ก็ไม่รู้สินะว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่ฉันสนุกนะ ฉันด้วย อะไรนะ เธอใช้กระจกเหรอ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย แล้วเธอผลักฉันทำไมมิอา ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ขี้โกง จริงด้วย เธอต้องให้บทเรียนนางสักหน่อย นางจะได้ไม่ทำผิดกฎอีก เคท เธอทำให้เราไม่มีทางเลือก โทษที อย่านะ หยุด มีอาขอร้องล่ะ งานฉันเละไปหมดเลย
Oh my god.
ทำไมกัน ฉันพยายามหนักมากเลยนะ เธอจะได้ไม่ทำผิดกฎอีกไงล่ะ
Wait a minute.
ดูเหมือนว่ามีอามั่นใจว่าเธอต้องชนะแน่ๆฉันไม่ชอบเลย นี่มีอาให้ฉันช่วยไหม ดูเหมือนว่างานของเธอยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะช่วยแก้มันเอง เกิดอะไรขึ้นเธอกำลังทำอะไรนะแล้วฉันดูเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมขึ้นเป็นกองเลย ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้ว เยี่ยมไปเลยเพราะเวลาได้หมดลงแล้ว เจ้าตัวน้อยอย่ามองทางนี้ ไม่มีอะไรน่ามองเลยงานของฉันเป็นไงคะ ยิ่งแย่ไปใหญ่ จริงเหรอแต่เจนนิเฟอร์แก้ทุกอย่างให้แล้ว เธอหลอกฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แต่ดูเหมือนมีตัวเลือกให้ไม่เยอะเท่าไหร่ เจนนิเฟอร์ชนะ งั้นไปหาเธอเลย เย้ฉันทำได้เจ้าขนปุยเป็นของฉันมานี่เลยฉันจะกอดแก ทำไมจู่ๆฉันอยากจาม ฉันจะจาม ดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์จะเป็นภูมิแพ้ ยิ่งดีเลยงั้นเราก็เอาเจ้าเหมียวไปนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ใช่ไปพักก่อนสิ ว้าวซอสเต็มไปหมดเลย เธอรู้แล้วใช่ไหมว่ากำลังจะวาดอะไร ถึงเวลาแสดงให้ดูว่าพวกเธอต้องทำอะไร อีปลาสดตัวเบ้อเร่อเลย ฉันว่าไม่มีใครอยากได้มันแน่ๆ งั้นก็พยายามให้มากขึ้นจะได้ไม่เป็นคนที่แย่ที่สุด และซอสก็คือสีของพวกเธอ โชคดีนะทุกคน ฉันพร้อมจะสู้แล้ว ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะมิอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนนิเฟอร์ดูทางนี้ก่อนสิเธอกำลังทิ้งขยะบนหน้าของฉัน โอ้โทษทีฉันไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้ เกินไปแล้วนะ หวังว่าเธอจะไม่ทำอีก ถึงเวลาวาดรูปของฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่าฮะซอสมะเขือเทศดูสดใสสุดๆมันต้องออกมาสวยแน่นอน ฉันจะใช้มันนี่แหละ ฉันชอบสีเหลืองมากกว่า ฉันจะใช้มัน ดูสิว่ามันมีสีสันสดใสขนาดไหนแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ วาดรูปด้วยซอสนี่สนุกมากเลยแย่จังที่มันหมดเร็วมาก คงต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้ว มัสตาร์ดเยี่ยมเลย คนละเฉดสีกันแต่ฉันก็ชอบนะ และฉันจะใส่ซอสมะเขือเทศตรงกลาง สีเข้ากันสุดๆไม่มีใครมาบอกว่าแย่แน่นอน ว้าวมีอาว่าจะเสร็จแล้ว ใช่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วอีกนิดเดียว ดูเหมือนว่าฉันกำลังตามหลังฉันต้องใช้หัวคิดซะแล้ว อ๋อนึกออกแล้วฉันจะวาดลงไปพร้อมๆกันแถมยังประหยัดเวลาด้วย แต่กลิ่นหอมน่ากินจังทนไม่ไหวแล้วอย่างน้อยฉันต้องลองชิมนิดนึง อืมอร่อยหยุดไม่ได้แล้วฉันต้องการซอสเพิ่มฉันหยุดความหิวไม่ได้ เธอกำลังทำอะไรน่ะเจนนิเฟอร์ตั้งสติหน่อย ไม่งั้นเธอจะไม่เหลือซอสให้วาดนะ
No, no.
เรียบร้อยฉันวาดเสร็จแล้ว โอ้ไม่นะ มันหล่นลงบนงานของฉันจังๆเลย สวยสุดๆ ฉันไม่อยากรบกวนพวกเธอนะ แต่มันหมดเวลาแล้ว ฉันลืมไปสนิท หมดเวลา หยุดได้ อร่อยโมไม่นะ ฉันยังไม่ได้วาดเลย ฉันทำอะไรลงไป นี่มันล้มเหลวสุดๆ มีอามีงานที่สวยมาก ฉันต้องแพ้แน่ๆ แต่มันยังไม่จบนะ โทษทีค่ะ พอดีซอสหกใส่งานน่ะ ตอนที่ไม่มีใครเห็น ฉันจะสลับภาพของพวกเราอย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าคนอื่นมีอะไรอีก นี่ปลาของหนู สวยใช่ไหม เถียงไม่ได้เลย แล้วปลาของหนูล่ะชอบไหม Oops. นี่มันกระดาษเปล่า เป็นไปไม่ได้ ฉันถูกเจนนิเฟอร์โกง เธอเปลี่ยนรูปของเรา มันพิสูจน์ไม่ได้สักหน่อย งั้นเธอต้องกินปลาแล้วล่ะมีอา กินให้อร่อยนะ ฉันไม่ชอบกลิ่นมันเลย เหม็นมาก เธอทำอะไรไม่ได้แล้ว เธอต้องกิน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว แล้วถ้าฉันเผามันล่ะ ฉันว่าแบบนี้จะกินได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ดูเหมือนว่าที่เผาใช้งานไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ใช่เลยโทษทีนะเจนนิเฟอร์มันเป็นอุบัติเหตุ แต่เอาจริงๆเธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ ช่างเถอะ ว้าว ปลามันดูน่ากินมากเลย ฉันคงไม่ปฏิเสธมันแน่ๆ ดูนี่สิ ว้าว ฉันก็อยากลอง สายไป เธอทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ปลาตัวนี้ อืม เนื้อเด้งดีจัง อร่อย มันยากที่จะจินตนาการ แต่บางครั้งความสามารถในการวาดรูปก็ส่งผลกับชีวิตเราจริงๆ แต่ก่อนอื่นฉันแนะนำให้พวกเธอไปฝึกฝนเยอะๆก่อนนะ โชคดีนะ